การกีฬาแห่งประเทศไทยจัดประชุมคณะกรรมการประสานงานครั้งที่ 1 ในการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 ที่นครราชสีมาจะเป็นเจ้าภาพในปีหน้า ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประสานงานครั้งที่ 1 นะคะในการแข่งขันกีฬาคนพิการอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 ที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพในปีหน้าค่ะโดยมีพลตรีโอสถภาวิไลประธานสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนนายสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพันเอกหญิงดร.วันดีโตสุวรรณเลขาธิการสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนนางโปรดปรานสมานมิตรรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยตลอดทั้งผู้แทนของสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงค่ะที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ วาระสำคัญเป็นการแสดงความพร้อมของไทยเราในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาอาเซียนนะคะในศึกอาเซียนพาราเกมส์วันที่ 20-26 มกราคมปี 2569 หรือว่าปีหน้า ซึ่งสหพันธ์เป็นห่วงค่อนข้างมากเลยค่ะคือเรื่องการดูแลนักกีฬาโดยเฉพาะเรื่องการเดินทางที่จังหวัดเจ้าภาพห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 200 กิโลเมตรนะคะจึงได้เตรียมแผนการเดินทางเอาไว้หลายแนวทางด้วยกันทั้งลงเครื่องที่กรุงเทพแล้วต่อรถที่เหมาะสมหรือว่าพาหนะที่เหมาะสมสำหรับนักกีฬาแต่ละชนิดมากที่สุดบางประเทศอาจจะมีเครื่องบินเช่าเหมาลำลงที่โคราชโดยตรงเลยค่ะ ส่วนเรื่องของที่พักนะคะถ้าสะดวกที่สุดก็จะให้พักโรงแรมเพราะว่าสนามแข่งขันจะอยู่ตามโรงแรมหรือว่าศูนย์การค้าเป็นส่วนใหญ่จะสะดวกกับการพักแล้วก็การเดินทางอย่างมากเลยทีเดียวค่ะพร้อมกันนี้นะคะในวันพรุ่งนี้จะมีการตรวจสนามที่จะใช้ในการแข่งขันรวมทั้งรายงานความคืบหน้าการเตรียมเป็นเจ้าภาพของฝ่ายต่างๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ